นนทบุรี นนทบุรี
เมืองนนทบุรีเป็นเมืองแห่งพุทธศาสนา ที่เรืองรองไปด้วยแหล่งอารยธรรม ที่มีวัดวาอารามที่สวยงาม สุขสงบ เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงศิลปะท้องถิ่น และวัฒนธรรมแห่งชาติ ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ วัดเป็นศาสนสถานที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คน สร้างความร่มเย็นเป็นสุข และทำให้คนรู้จักเป็นคนดี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เหมือนที่เราทุกคนมีน้ำใจช่วยเหลือกันแบ่งปันสิ่งของให้ผู้ติดเชื้อโควิดใช่ไหมครับพ่อ
ใช่จ้ะลูก ดังนั้นเนี่ยจังหวัดนนทบุรีเราเนี่ยมันจึงเป็นจังหวัดที่น่าอยู่ เพราะเรารู้จักแบ่งปันช่วยเหลือกันนะ แล้วก็ผู้คนของเราเนี่ยก็มีจิตใจที่ดีงาม แล้วเราเนี่ยก็จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะ
บางบัวทองมองบัวกระเพื่อมดังปทุม